ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้ก็กลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี ครับผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นก็คือ Bucket Monster นะผมหรือว่ากระเป๋า อาร์ บี Monster อันนี้นั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด หมื่น ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map อาร์ บี Battle นะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะผมบ้านผมเนี่ยฝนตกนะครับเพื่อนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ยินเสียงฟ้าร้องก็ไม่ต้องแปลกใจกันนะครับผมดูฟังเสียงนะเพื่อนถ้าไฟดับก็ตามนะครับผมคงไม่มีคลิปลงนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงนะเพื่อนผมจะบอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับผมคลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับผมผมจะพยายามกอภาพให้น้อยที่สุดนะครับผมใครที่แบบอยากได้ของชิ้นนี้จริงๆนะครับผมผมแนะนำให้ดูไปทีละ step นะครับเพื่อนเพราะผมบอกเลยว่าคลิปนี้นานแน่นอนนะครับผมเพราะตัวผมเองเนี่ยตอนนี้ผมก็ยังเก็บไม่ครบนะครับเพื่อนแล้วกว่าจะเก็บครบน่ะผมดูทรงน่าจะมีเกิน สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ของชิ้นนี้นะครับผมโดย quest ของเขานะครับเขาให้เราเนี่ยเก็บ candy ภายใน map ทั้งหมด ยี่สิบหก อันนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปตั้งแต่จุดหนึ่งยันจุดที่ ยี่สิบหก เลยครับผมผมบอกเลยว่าค่อยๆดูนะผมใครดูไม่ทันก็กดกลับไปดูกันเอานะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปตามหา candy corn กันนะครับผมอันแรกนะเพื่อนอันแรกเขาจะอยู่ตรงนู้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนวิ่งไปนะผม ผมอาจจะกอไม่เยอะนะเพื่อนเพราะผมเองผมก็ไปดูฝรั่งมาผมบอกเลยว่างงจัดนะผมฝรั่งแม่งกอทำกันโคตรไวนะผมแล้วผมบอกเลยว่าตาลายนะ ผมก็เลยทำช้าๆนะผมนี่นะครับอันแรกจะอยู่ตรงประตูนี้นะครับผมส่วนต่อมาอันที่สองครับให้เพื่อนวิ่งตามผมมาได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมอันที่สองจะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็อันที่สามนะครับเพื่อนๆอันที่สามเขาจะอยู่ข้างบนนี้นะครับผมอ่ะปีนขึ้นไปได้เลยนะครับ นี่นะครับผมอันที่สามจะอยู่ตรงนี้นะ หลังอันที่สี่นะผมให้เพื่อนวิ่งตามผมมาได้นะครับผมผมอาจจะกอภาพสักหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั้นเพื่อนเพื่อไม่ให้คลิปมันช้าเกินไปนะใครที่เปิดคลิปนี้ไปทำไปก็ได้นะผมก็ไม่รู้นะผมว่าคลิปนี้ได้ลงกี่โมงนะแต่ที่ผมอัดตอนนี้เนี่ยหกโมงนะเพื่อนกว่าจะตัดเสร็จกว่าจะได้ลงก็ตามนั้นนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ลงกี่โมงนะเพราะ quest เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับผม อ่าพอถึงตรงนี้เขาจะมีท่อข้างล่างตรงนี้นะเพื่อนอ่ะกระโดดลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นเก็บตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วกระโดดลงไปตายได้เลยนะครับผมแล้วก็อันต่อมานะครับผมเขาจะอยู่ข้างบนนี้ครับผม shop อันนี้นะกระโดดขึ้นไปได้เลยนะครับผมอาจจะยากนิดนึงนะครับใครที่เล่นในโทรศัพท์นะขนาดในคอมผมยังมองว่ามันยากนะเพื่อน นี่นะครับ อยู่ตรงนี้เลย เรียบร้อยครับ อันที่ห้านะครับผม แล้วต่อมานะครับผม อันที่หกเขาจะอยู่ตรงนู้นนะ วิ่งตามผมมาได้เลยนะครับ นี่นะครับผม อันที่หก เสร็จแล้วให้เพื่อนกระโดดลงไปตายเลยนะ เกียดเดินนะครับผม จากนั้นเนี่ยอันที่เจ็ดเขาจะอยู่บนเสาสีเหลืองนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะ วิ่งตามผมมานะครับ วิธีขึ้นเพื่อนๆก็ดูตามผมไปได้เลยนะ เพราะบางทีแต่ละคนเนี่ยสูตรมันไม่เหมือนกันนะครับผม พอถึงตรงนี้แล้วนะเพื่อนๆผมบอกเลยว่าต้องเล็งดีๆนะครับผม อ่ะ เล็งตรงนี้นะ เนี่ยครับ แล้วค่อยๆลงไปอย่างนี้นะครับผม อ่ะ เห็นไหมครับ เก็บอันที่เจ็ดเสร็จแล้วนะ มันจะอยู่ตรงตัว โอ นั้นเพื่อนตรงนี้นะครับผม อ่ะ ต่อไปจุดที่แปดนะ จุดที่แปดให้สังเกตทางด้านที่มันเขียนคำว่าช็อปนะเพื่อน เสร็จแล้วไปข้างๆมันนะครับผม อ่ะ วิ่งตามมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วให้เรากระโดดขึ้นไปข้างบนนู้นนะเพื่อน ใครที่เล่นไม่เก่งก็ค่อยๆกระโดดขึ้นไปนะผม เพราะบอกเลยว่าตอนแรกที่ผมเข้ามาเล่นเนี่ย ผมก็กระโดดไม่เก่งนะ กว่าจะขึ้นไปข้างบนได้นี่หืม ใช้เวลาเกิน ยี่สิบ นาทีนะผม เพราะผมเองก็ไม่เคยเล่นแมปนี้เหมือนกันนะครับผม อ่ะนี่นะครับ พอขึ้นมาตรงนี้นะเพื่อน ให้เพื่อนม้วนมาตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วมันจะมีอุโมงค์ตรงนี้นะ ให้เพื่อนมุดลงไปได้เลยนะครับผม ระวังร่วงนะ ถ้าเพื่อนร่วงไปเกิดตรงกลางเลยนะครับผม อ่ะ จะอยู่ตรงนี้นะเพื่อน เสร็จแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมครับผม กระโดดลงไปตายได้เลย แล้วก็ชิ้นที่เก้านะครับผม ชิ้นที่เก้าเขาจะอยู่ตรงไหนนะผมขอนึกก่อนนะครับ เหมือนกระจกสีขาวถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่นะครับ ชิ้นที่เก้า ข้างๆเสาสีเหลืองตรงนี้นั้นเพื่อน อ่าเห็นไหมครับ อันนี้ชิ้นที่เก้านั้นเพื่อน แล้วก็ชิ้นที่สิบนะครับผม ชิ้นที่สิบเขาจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับผม อ่ะ วิ่งมาได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ชิ้นที่สิบนะ ต่อไปชิ้นที่สิบเอ็ดนั้นเพื่อน ชิ้นที่สิบเอ็ดเนี่ย เราต้องไปเก็บที่เดียวกันกับที่เราเก็บอันที่หนึ่งนั้นเพื่อน นี่นะครับผมอยู่ตรงนี้นะเพื่อนชิ้นที่สิบเอ็ดนะครับจะให้เพื่อนกระโดดลงไปตายเหมือนเดิมครับผมพอเก็บเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ต่อมาชิ้นที่สิบสองนะครับผมชิ้นที่สิบสองอยู่ฝั่งนี้นะครับเพื่อนนี่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีลิฟต์ให้เราลงนะเรากดลงลิฟต์ไปได้เลยนะครับผมอ่ะลงไปชั้นหนึ่งนะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็วิ่งไปตามทางได้เลยนะครับผมอ่ะ พอถึงตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเลี้ยวซ้ายมานะครับผมอ่ะเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้นะ ครับเขาจะอยู่ในอุโมงค์นี้นะครับผม ปึ๊บตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนกระโดดลงไปตายได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมอ่ะ แล้วก็ต่อมานะครับผมชิ้นที่สิบสามนะเพื่อนชิ้นที่สิบสามให้เพื่อนสังเกตไอ้ใยแมงมุมตรงนี้นะผมชอบนะเสร็จแล้วให้เพื่อนวิ่งมาทางด้านซ้ายนะผมใครที่เข้ามาเล่นใหม่มันอาจจะงงนิดนึงครับผมเพราะผมก็งงเหมือนกันนะอันนี้ผมก็ต้องค่อยกดกลับไปดูเหมือนกันนะผมอ่ะวิ่งมาตรงนี้นะครับผมก็คือที่เดียวกับที่เราปีนตึกตรงนี้ไปนะเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนวิ่งตรงมาตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับมันเขาจะอยู่ตรงเสาตรงนี้นะ นี่นะครับผม ชิ้นที่สิบสามนะเพื่อน จากนั้นกระโดดลงไปตายเหมือนเดิมนะครับผม ต่อไปชิ้นที่สิบสี่นะเพื่อนที่สิบสี่นี้เราต้องขึ้นลิฟต์ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ตรงนี้นะที่สิบสี่นะครับ วิ่งตามมานะเพื่อนสังเกตนะครับผมที่มันจะมีใยแมงมุมตรงนี้นะจะอยู่ข้างตึกนะครับเพื่อน เราต้องขึ้นลิฟต์ไปอีกทีหนึ่งนะ ชั้นสองนะครับผมอ่ะกดขึ้นไปได้เลยนะครับผมไม่ใช่ชั้นสามนะเพื่อนชั้นสองนะ นี่ครับเขาจะอยู่บนโต๊ะนี้เลยนะครับผม ปั๊บ อ่าเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนลงไปนะครับผมแล้วก็ไปกระโดดฆ่าตัวตายเหมือนเดิมนะครับผม ต่อไปชิ้นที่สิบห้านะเพื่อนผมบอกเลยว่ามันจะค่อนข้างยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมชิ้นที่สิบห้าเนี่ยให้เพื่อนสังเกตคำว่า shop นะ shop อยู่ไหนวะตรงนี้นะครับเพื่อนอ่ะ เสร็จแล้วให้กระโดดขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับเสร็จแล้วเราต้องปีนตึกนี้นะเพื่อนอ่ะผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะเพื่อนสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เลยเนี่ยให้เพื่อนสังเกตทางด้านขวามือนะครับตอนแรกเพื่อนๆจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมให้เพื่อนกดปิดมาเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเขาจะวาร์ปเราเข้าไปมินิเกมนั้นเพื่อน อ่ากว่าจะขึ้นนะเพื่อนโอ้โหนึกว่าร่วงตายไปอีกนะผมมีอะไรจะสารภาพแล้วพอดีตายไปสามรอบเลยนะ อ่ะเสร็จแล้วเขาจะอยู่ข้างบนเสานี้นะเพื่อนๆกระโดดขึ้นไปนะครับผมอันนี้ให้เพื่อนกดกระโดดอย่างเดียวนะหันหน้าให้ตรงแล้วกดกระโดดนะครับผมเห็นไหม เขาก็จะสไลด์มาอย่างนี้เลยนะผมอ่ะนี่นะชิ้นที่สิบห้านะผมเสร็จแล้วก็สูตรเดิมครับกระโดดลงไปเหมือนเดิมนะ ต่อไปชิ้นที่สิบหกนะชิ้นที่สิบหกผมบอกเลยนะครับผมอันนี้มันจะใช้เวลานิดนึงนะเพื่อนโดยชิ้นที่สิบหกเนี่ยเขาให้เราไปเก็บข้างบนยอดเสานู้นนะแต่เนี้ยเราต้องบินไปนะผมแต่ใครที่เข้ามาเล่นใหม่แบบผมเนี่ยมันจะไม่มีเครื่อง ไอพ่น นั้นเพื่อนนี่เห็นไหมครับมันจะเป็นล็อกอยู่อย่างนี้นะครับผมโดยวิธีการซื้อเครื่อง ไอพ่น นะให้เพื่อนวิ่งมาตามผมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมแนะนำนะเพื่อนๆอย่าซื้ออันแรกนะผมพอซื้ออันแรกเนี่ยผมลองแล้ววิ่งเร็วให้ตายยังไงก็ไม่ได้นะผมก็คือต้นไม้นี้นะแต่เราต้องใช้แต้มสามร้อยห้าสิบ Battle Coin นะครับผมซึ่งเหรียญเนี่ยเราได้จากการแข่งเท่านั้นนะเพื่อนให้เรามาเปิดทางด้านขวามือนะครับผมให้มันเป็นคำว่าเล่นตรงนี้นะเสร็จแล้วเราก็รอห้องนะผมตามเวลาข้างบนนะครับผมเห็นไหมครับเขาจะนับเวลาถอยหลังแล้วเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เราอยู่ในเกมนะครับผมอันนี้ก็เหมือนเป็นการแข่งขันทั่วไปนะเพื่อนแต่ในนี้นะครับบางด่านเขาก็จะมีเหรียญ Candy Coin ให้เราด้วยนะครับผมผมย้ำนะมีแค่บางด่านนะเพื่อนมันไม่ได้มีทุกด่านนะครับผมที่ผมให้เพื่อนเข้ามาเล่นอันนี้นะครับหนึ่งเลยเนี่ยเพื่อนๆต้องเก็บตังค์ซื้อ jetpack ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยเพื่อนๆต้องมาเก็บพลังงานนะ อ่าหลังจากที่เราจบด่านนะเพื่อนเขาก็จะระวาร์ปเราออกไปนะผมแล้วเขาจะให้เงินเรามานะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูนะเพื่อนนี่นะครับผมเขาจะบวกเงินมาทางด้านขวามือนะบวกหนึ่งร้อยห้าสิบ coin นะครับผมอันนี้เราต้องเก็บให้ครบสามร้อยห้าสิบ point นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมตัดมาตอนที่ผมเก็บ point ครบแล้วแล้วกันนะครับผมอ่าหลังจากที่เพื่อนได้เงินครบหลังจากที่เพื่อนได้เงินครบแล้วผมให้เพื่อนวิ่งไปซื้อนะอย่าลืมกดปิดตรงนี้ด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะตัดเราเข้าไป minimap นั้นเพื่อน นี่นะครับผมกดมาซื้อได้เลยนะ นี่ครับเอาตู้ไป ผมย้ำนะซื้ออันที่สองอันนี้เท่านั้นนะผมอันนี้นะเพื่อนอย่าซื้ออันนี้นะให้ซื้ออันนี้นะครับผมอ่ะกดซื้อไปสามร้อยห้าสิบนะครับผม อ่ะใส่ปุ๊บเห็นไหมครับตอนแรกเนี่ยพลังงานเราจะไม่มีนะผมนี่นะสังเกตพลังงานตรงนี้นะครับเพื่อนๆมันจะไม่มีพลังงานนะครับโดยวิธีการได้รับพลังงานเนี่ยเพื่อนๆก็เหมือนเดิมครับต้องไปเล่น minimap เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะกดสตาร์ทเหมือนเดิมนั้นเพื่อนเสร็จแล้วรอห้องนะครับผมรอบนึงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าได้ที่หนึ่งมันจะได้ประมาณครึ่งหลอดนะครับผมครึ่งหลอดของสีแดงอันนี้นะเราก็ต้องเก็บให้ครบนะเดี๋ยวผมตัดเข้าไปในเกมแล้วกันนะครับผมอ่าพอจบเกมมาแล้วนะครับเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนดูหลอดพลังงานผมนะอันนี้ผมได้ที่สามนะครับผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่สามได้เท่าไหร่นะครับนะครับมันจะเป็นชาร์จพลังมาให้อย่างนี้นะครับผมเห็นไหมบวกสิบสามนั้นเพื่อนสิบสามเนี่ยเราได้ประมาณหนึ่งส่วนสามของหลอดนะครับผมผมผมแนะนำให้เพื่อนเก็บให้ครบเต็มหลอดก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปเก็บ candy corn นะเดี๋ยวผมตัดมาตอนที่ผมเก็บหลอดจนครบแล้วกันนะครับผมอ่าตอนนี้พลังงานผมก็เต็มแล้วนะผมเกือบเต็มนั้นเพื่อนไม่เต็มนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้นะครับผมที่เดิมนะที่เราซื้อ jetpack นะครับผม เสร็จแล้วเราต้องมาปลดล็อกอันนี้ก่อนนะครับผมนี่นะครับชาร์จพลังงานให้เต็มนะครับผมเสร็จแล้วเขาจะพุ่งเราไปนะ ถ้าเพื่อนเพื่อนคนไหนที่ไม่มีพลังงานเนี่ยถ้าเราพุ่งมาอย่างนี้นะเขาจะส่งเรากลับไปที่เดิมนะครับผม อ่าเดี๋ยวเพื่อนดูแล้วกันว่ามันจะส่งกลับไปยังไงนะอันนี้ผมมีพลังงานนะผมมันเลยไม่ส่งกลับนะครับผมอ่ะ ให้เพื่อนวิ่งไปเก็บ candy corn ชิ้นต่อไปได้เลยนะครับผมอันนี้เราต้องทำแข่งกับเวลาด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะเวลาข้างบนเนี่ยถ้ามันหมดแล้วเนี่ยเราต้องไปเก็บพลังงานใหม่นะครับผม นี่นะครับ อันที่สิบหกจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อน ก็เก็บอย่างนี้นะผม เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าพลังงานเราหมดนะให้เพื่อนสังเกตนะ เขาจะส่งเรากลับไปอย่างนี้เลยนะผม ส่งแบบไม่เกรงใจอ่ะ ดูมันกิ้งเราดิ กิ้งเป็นขนุนเลยนะเพื่อน นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สิบหก อันนะ ส่วนอันที่สิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะผม เพราะตอนนี้เนี่ยผมทำอีกตัวหนึ่งค้างไว้อยู่นะครับเพื่อน อ่า หลังจากที่เราตัดมาอีกตัวนึงนะเพื่อน อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้นะผม ตั้งแต่ candy corn ชิ้นที่สิบเจ็ดถึงชิ้นที่ยี่สิบหกนะครับผม อันนี้เนี่ยเราต้องเก็บไปทีละด่านนะเพื่อน แล้วก็กว่าเราจะเจอแต่ละด่านเนี่ยผมว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานนะผม เดี๋ยวผมจะตัดลงเรียงให้เลยนะผมว่าเราเนี่ยต้องไปเก็บชิ้นไหน map ไหนบ้างนะครับผม โดยวิธีการเลือก map กันเพื่อนมาเลือกตรงนี้เลยครับผม อ่ะ นี่นะครับ สังเกตนะผมรอบนึงเขาจะสุ่มมาให้สาม map นะเพื่อน แล้วเดี๋ยวผมตัดไปทีละด่านนะผมว่าชิ้นนี้อยู่ map ไหนชิ้นนี้อยู่ map ไหนนะผมไปเดี๋ยวเราตัดไปในเกมกันครับผมนะครับอันนี้เป็นด่านลาวานะเพื่อนๆอันนี้เราต้องรีบวิ่งขึ้นมานะผม ถ้าเราไม่วิ่งเนี่ยลาวาข้างล่างมันจะดันขึ้นมาเรื่อยๆนะกันเพื่อนวิ่งไปแต่ระวังลาวาด้วยนะผม แล้วอันนี้เราก็ต้องรีบวิ่งไปนะผม ถ้าเราวิ่งช้าเนี่ยลาวามันจะดันขึ้นมานะ ถ้าเราโดนลาวานิดเดียวเนี่ยเราตายเลยนะผมอ่ะ ต้องกระโดดด้วยระมัดระวังนะครับผมอือเกือบ อันนี้นะครับ candy จะอยู่ตรงนี้นะเพื่อน นี่นะครับผม candy ที่สิบเจ็ดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม แต่อันนี้ผมเหมือนจะติด bug นั้นเพื่อน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หรือว่าผมเข้ามาคนเดียวหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะผม แต่บอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่า candy ที่สิบเจ็ดมันอยู่ตรงนี้นะ อ่า map นี้นะครับ map นี้เขาจะอยู่ข้างบนนะครับเพื่อน ให้เพื่อนวิ่งไปได้เลยนะผม โดยของเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางข้างบนตรงนี้นะ ข้างใต้คำว่า hospital นะครับผม hospital อะไรทุย hot potato นั้นเพื่อนพูดผิดลิ้นพันนะผมเล่นเยอะจัด ซึ่งผมเล่นตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะเพื่อน ผมบอกเลย quest นี้อีกยาวไกล ก็ของจะครบนะผมอีกยาวไกลแน่นอน นี่ครับชิ้นที่สิบแปดจะอยู่ตรงนี้นะครับผมตัดไปด่านหนึ่งนะครับผมอ่ะด่านนี้นะครับเพื่อนๆด่านนี้เขาจะมีอยู่อันหนึ่งตรงมุมนะ ผมไม่แน่ใจมุมไหนนะครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆวิ่งไปดูเลยแล้วกันนะครับผมน่าจะมุมนู้นนะเพื่อนถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ใช่ น่าจะอีกมุมหนึ่งนะเพื่อน ถ้าไปไปประมาณแล้วมุมสุดท้ายนี่ก็คือพาโลเจ็กเลยนะ นี่นะผมชิ้นที่สิบเก้านะผมอยู่ตรงนี้นะ บอกน้องไปก่อนอ่าแค่นี้เองนะผมสำหรับชิ้นที่สิบเก้านะ เดี๋ยวเราไปต่อชิ้นต่อไปกันเลยครับผม อ่า อันนี้นะครับ ด่านนี้มีอันนึงนะครับเพื่อนจะอยู่ตรงประตูสีม่วงเลยนะผมก็เพื่อนเก็บกันได้เลยนะ นี่นะ อันที่ยี่สิบนะครับผมอ่ะอันนี้มีน้องใน Discord เข้ามาเล่นด้วยนะครับอ่ะก็แค่นี้นะครับ ผมก็จะปล่อยตัวปล่อยใจแล้วก็ปล่อยตายไปเลยนะครับผม ระเบิดสักทีสิอ่ะเดี๋ยวตัดไปตอนของอย่างต่อไปครับผมเอาละครับผมแล้วก็ map นี้นะ map นี้เขาจะอยู่ตรงกระท่อมข้างหน้าเพื่อนๆเลยครับผมก็ให้เพื่อนวิ่งกันไปได้เลยครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนวิ่งไปนะครับนี่นะกระท่อมข้างหน้าตรงนู้นนะเพื่อน ปั๊บนี่นะครับผมชิ้นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเก็บไปได้เลยเราไปต่อกันที่ด่านต่อไปเลยนะครับผมอ่าด่านนี้นะครับเพื่อนด่านนี้เนี่ยง่ายเลยครับผมให้เพื่อนวิ่งตามพื้นได้เลยครับผมของเนี่ย candy corn เนี่ยเขาจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอยู่ตรงไหนนะให้เพื่อนวิ่งหาได้เลยนะครับนี่นะครับผมพอเพื่อนเกิดมาอย่างนี้นะให้เพื่อนวิ่งซ้ายขวาเลยก็ได้ครับผมเดี๋ยวก็เจอนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอยู่ตรงไหนนะ อ่านี่นะครับเพื่อนเห็นไหมนี่ครับชิ้นที่ยี่สิบสองจะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ให้เพื่อนเก็บไปได้เลยครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็รอจบเกมนะครับผมมาครับผมลาวารอบที่สิบสองโอ้กูอยากจะบ้าตายรายวันมันก็ยากโคตรนะครับผมรอบที่สิบสองแล้วนะสำหรับ map นี้สำหรับผมเนี่ยยากเกินไป map นี้นะครับ candy corn เขาจะอยู่ข้างบนยอดนะครับเพื่อนเพื่อนๆก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะช้าๆอย่างมั่นคงนะไม่ต้องไปรีบนะครับผม ท่องไว้ทุกคนช้าแต่ชัวร์ ช้าแต่ชัวร์ ช้าแต่ชัวร์ เล่นจนหัวร้อนอ่ะบางทีอ่ะ ครับ โอเค แล้วไงต่อ อ่าตรงนี้นะครับเพื่อนกระโดดไปครับ พุ่งไปโอเค ช้าแต่ชัวร์ท่องไว้เจม แต่ผมก็ต้องไป ผมก็ต้องไป ให้มันผ่านที่รอบนี้เถอะว่ะ โอเค เหยียบหลอดไฟซีนอน โอเคครับนี่ครับผมโอ้โหกว่าจะได้ชิ้นที่ยี่สิบสามน้ำตาผมจะไหล ก็ชิ้นนี้ก็อยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆโอ้โหแม่งกว่าจะผ่านไปครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ด่านต่อไปนะครับผมอ่าแมปนี้นะครับเขาได้อยู่บนกล่องนะครับเพื่อนผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าฝั่งไหนนะเดี๋ยวผมลองวิ่งให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะผม อยู่ฝั่งนี้นะครับเพื่อนมีกล่องที่มันอยู่เยอะๆตรงนี้นะ อ่ะอยู่นี่นะครับผม นี่นะครับชิ้นที่ยี่สิบสี่นะก็ชิ้นนี้ก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับผมมียากแค่สองชิ้นเท่านั้นเองนะผมไปเดี๋ยวเราตัดไปชิ้นต่อไปครับอ่าแล้วก็ด่านนี้นะเพื่อนด่านนี้เนี่ยของ ไอคอนของเรานะเขาได้อยู่ตรงตามมุมนะผมจำไม่ได้ว่ามุมไหนนะผมอ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนวิ่งไปดูเลยแล้วกันนะผมมันจะมีอยู่มุมนึงอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ใช่นะผมวิ่งไปครับไม่ใช่ก็วิ่งไป โหอย่าบอกมุมสุดท้ายดวงจะดีไปแล้วนะผมอ่ะนี่นะผมอันที่ยี่สิบห้าของเรานะก็แค่นี้นะครับสำหรับชิ้นที่ยี่สิบห้าต่อไปชิ้นที่ยี่สิบหกนะผมไปเราว้าไปกันเลยนะครับผมเอาละครับ map นี้นะครับเพื่อนจะมี candy อยู่ชั้นล่างสุดนะครับผมอยู่บนแท่นอันนี้นะครับผมซึ่งเราต้องลงไปเก็บนะครับโดยวิธีการลงไปเนี่ยเราห้ามโดนเส้นเลเซอร์ของมันด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนลงไปเก็บกันนะครับผมผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมเริ่มล้าผมตอนนี้มันก็เที่ยงคืนครึ่งนะผมก็ไม่ได้ของชิ้นนี้สักทีนะครับผม แต่รอบนี้แหละ รอบนี้แหละผมจะพ้น เอ้าผมเก็บไม่ได้ผมเก็บไม่ได้อันนี้นะครับผมเก็บได้แล้วนะครับเพื่อนแต่ผมไม่ได้สังเกตนะผมว่ามันขึ้นเลขยี่สิบหกมาให้นะผมอันนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าผมกระโดดแล้วผมไปโดนเส้นเลเซอร์นะแต่ที่ไหนได้ผมอันนี้ผมเก็บไปแล้วนะให้เพื่อนสังเกตดูดีๆนะครับผมว่ามันขึ้นเลขยี่สิบหกแล้วนะถ้าเกิดมันขึ้นเลขเนี่ยคือเพื่อนๆเก็บไปแล้วนะครับเอาละครับผมตอนนี้ผมก็เก็บมาจนครบแล้วนะเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้นะผมตรงนี้นะ มาคุยกับหุ่นไล่กาตัวนี้ครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆกดคุยได้เลยครับ อ่าพอได้อย่างนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวเขาจะให้ของเรามาครับผมนี่นะ Halloween Egg for you เนี่ยครับผมเด้งลงมาอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆกดรับกันได้เลยนะผมก็จบกันสักทีนะผมสำหรับกิจกรรมนี้นะเพื่อนอ่ะขออนุญาตกดรับเลยแล้วกัน ผมบอกเลยว่าใครดูคลิปนี้จบยังไงขอคนละไลค์นะเพื่อนเพราะตอนนี้เนี่ยผมเล่นตั้งแต่หกโมงเย็นใช่ไหมแล้วตอนนี้เนี่ยตีหนึ่งครึ่งนะเพื่อนอ่ะนี่นะครับตีหนึ่งสามสิบสามนาทีนะผมเล่นไปทั้งหมดเจ็ดชั่วโมงครึ่งนะผมกว่าจะได้คลิปนี้มานะผมกว่าจะผ่านแต่ละด่านนะผมบอกเลยว่าด่านลาวาครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นเนี่ยผมแนะนำให้แบบจริงจังเลยนะเพราะกว่าจะได้เนี่ยผมบอกเลยว่าหืดขึ้นคอผมทำแล้วยิ่งทำยิ่งท้อนะเพื่อนยิ่งด่านลาวาเนี่ยปกติด่านลาวาเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมทำผ่านแต่ตอนทุ่มหนึ่งนะผมแต่ตอนนั้นเนี่ยผมเข้าไปเล่นคนเดียวแล้ว quest มัน bug นะครับผมมันไม่ให้ candy ผมมานะผมก็เลยต้องมาเล่นเก็บใหม่นะผมแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปเล่นเกมอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนลาไปล้างหน้าล้างตาหาข้าวกินสักแป๊บหนึ่งนะเพื่อนเดี๋ยวมาใหม่นะผมแล้วเจอกัน อี พี หน้าครับผมไปละ